สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้ะ มาพบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว พาไปพี่น้องพบพ่อเฮ็ดกันอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะเพื่อบ่เสียเวลาเนาะ มางัดทางงัดเฮ็ดกันเลยจ้า
คอยเหยียบนะ
มีแต่ดอกบานๆ มีแต่ดอกบานไปแล้วงามแต่ว่า โอ้ยเฮ็ดออกบ่พร้อมกันจ้ะ รับชมกันยาวๆเลยจ้า
เอาปีน
มีแต่คลิปเฮ็ดรัวๆ งามขนาดเนาะ บานงามปานดอกไม้จ้ะ หมู่นี้หมู่เดียวนี่อยู่กันเป็นสิบสิบดอกซาวๆดอก
มด มดคัน มดคันแต่ก็ปึ๊บ
หมู่เดียวสิบดอก อู้ซาวดอกผู้ประจัน ยี่สิบดอกไปหมู่เดียวนี่ เพิ่นอยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมจ้ะบ่ไกลกัน แต่ว่าอยู่หมู่ไผหมู่มัน ปาดหมดหลายขนาดเลย
มันเป็นเฮ็ดวะ มดติไร
หมดหลายขนาดขึ้นเต็มอยู่นี่ไป
ไป
ถอนเอาได้เลยดอกบาน
อืม
นี่จ้ะหมู่เดียวกันเด้อแต่ว่าเพิ่นอยู่ห่างๆกัน จุ่มไผ่จุ่มมัน
เราเคยเอาได้นี่บังนี่
แม่นจำได้บ่มาอยู่เอาหน่อยนึง
หน่อยนึง ใส่ตะกร้าสีส้ม
แม่นที่ว่าตัดตามอยู่แล้วก็เจอค่ะดิสะถ้าเพื่อนพี่น้องคนใดเบิ่งจำได้เนาะ งามขนาดเลย
ยังออกอีกอยู่ เคยออกแล้วได้
งามคัก เมื่อละจ้ะบัดในหมู่นี้ปะเดี๋ยวพาไปพี่น้องย่างหากันต่อไปเบิ่งหม่องที่เคยเอาอีกจ้ะเพื่อออกไปไปกันเลย
ยังอีก
นี่จ้ะย่างมาเรื่อยๆมาเบิ่งหม่องเก่าก็ออกอีหลีโอ้ยบานเบิดคือกันเนาะห่างสิบ่มาเบิ่งเด้อคนอยู่เฮือนเด้อ
อืมอยู่กันซื่อ
<laughs> แม่นฝนตกจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้มาเบิ่งเนาะฝนตกแหงซุมื้อเลยบัดมื้อนี่แหละฝนฝนบ่ฝนแบบซาๆจ้ะทางอื่นออกก็เลยย่างมาเลาะเบิ่งโอ้ยออกอีหลีแต่หากบานเบิด งามคัก
ๆมาเมื่อสาย
แม่นแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะบานงามบานแข็งผู้ดีเอ็ดแหนมเฮ็ดเลยสำนี่ค่ะ อันนี้ต้นไม้ด้วยจ้ะต้นเงินไหลมาถ้าพ่อพี่น้องคนใดนี่รู้จักนี่ เงินไหลมาจ้ะชื่อชื่อเพื่อนถ้าเอาไปปลูกแบบไม่ไผ่ค่าขายเด้อ
นี่
เงินก็สิไหลมาทีมาเต็มเลยเป็นป่าเลย
โอ้ยังอีกโมนึง
<laughs> โฟกัสยังก่อนดี
จัก
โฟกัสเฮ็ดหรือโฟกัสอันต้นไม้ก่อนดี ไป สองหมู่เนาะจ้ะนี่
ยังอีกตรงนั้นไหนนะ
เนาะจ้ะ อันนี้อยู่ข้างเขาด้วยจ้ะนี่ อยู่ทางข้างเขาไป
มาเปลี่ยน
มีแต่ดอกพอดีงามๆ เพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่นปะจ้ะเพิ่นย่างเลาะเอ้ยเพิ่นขับรถเลาะขนาด เห็นบ่ผ่านตลาดนัดปะนี้เฝ้าเอาเฝ้าเอา
จะเสียงเขาเด้อ
แม่
อย่าหาทำเด้อ
อย่า อย่ามาเด้อบ่ว่างจ้าขี่อยู่บ่ <laughs> อย่าย่างมาทางนี้เด้อโอ้ย
เห็นนะ
เห็นจ้ะ แต่ว่าระวังตกเหวเด้อผู้เหวอยู่ทางล่างเพิ่นขุดต่อแดง ดอกมักงาม ให้พี่น้องเห็นอยู่บ่ คลิปนี้ก็สีแบบ มาไวไปไวจ้ะ <laughs> เก็บแบบรวดเร็วขนาดเพราะว่าดอกเพิ่นอยากบานเพิ่นอยากเก็บง่ายเนาะ ได้เต็มตะกร้าคือเก่า อันนี้ได้นอนงออยู่นี่ แพ็กเอาเพิ่นถึกทับ ก็เอาได้อยู่ ไปนี่จ้ะงามคัก
อีก
ดีไปเอาย่างเลาะหาอีกบ่
อืมเลาะเมือแล้วบัดนี้
ไปย่างเลาะเมือเลยจ้ะบัดนี้ <laughs> นี่จ้ะน้องอิ๋วพากันย่างมาตามทางว่าสิย่างฮอดเฮือนแล้วพูดเดี๋ยวก็ฮอดเฮือนแล้ว
ตกใจเลย
เจออีกอยู่ข้างทางโอ้ยจังแม่นหมานเนาะอันนี้เจอใหม่ๆสดๆเลยเด้อจ้ะว่าสิย่างเมือเฮือนแล้วพากันย่างฝอยมาเรื่อยๆ
เฮ็ด โอ้ พากันย่างสวยเลยคือว่ามาอยู่กับโตแคมทางกระเจ้ากับย่างไปขี่รถไปขี่รถมาคือผมมีใครเจอ
โอ้ย แม่นก็ต้องข้างทางอีหลีเห็นบอกพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยของแบบนี้มันอยู่ที่บุญพาวาสนาส่งอีหลีเด้อ
เออ กลับมาให้ถือคนพร้อมเด้
นะนั่นน่ะเนาะอยู่มานำคนหมานเนาะ ย่างเมือซื่อๆก็เจอเฮ็ดแบบนี้
อย่างปล่อยขี่น้ำลายกันมาอยู่
<laughs> อยู่กับโตข้างทางเพื่อนก็ขับรถไกลไปไกลมาตลอดนะจ๊ะ
เอาเลยนะ มดมดเฝ้าเอาเนาะ
แต่บ่มีไผเห็นเอาเอาเลย แต่ว่าน้องอิวเห็นโอ้ยค่ะขนาด
น้องอิ๋วเห็นตี
แม่ <laughs> แม่น้องเจ้านายจ้ะคนหมานก็ว่าสิพากันเมือแล้วสิย่างฮอดเฮือนแล้วจ้ะ
น้องอิ๋วนี่ ที่ห้องเฮือนอะไรเนี่ย
สิพาพ่อแม่พี่น้องไปปิดคลิปอยู่บ้านและเมื่อกี้นี่
น้องอิ๋วนี่เห็นอยู่เห็นนี่
ป้าพุ่นน่ะแม่นเลยป้าเต็มโคตรเลยป้าเต็มโคนเลย
อุ้ยติ๊กอุ้ยติ๊ก
อ้อมโคนเลย
มามาอย่าปากกระเจ้าสิมาเอา
ป้า หลายคัก
อุ้ยติ๊กเอ้ย
เต็มเลย
ตะการ
ดอกกระดอกงามๆอีก
อ๋อบ่แม่นกระเจ้าเห็นไว้ระบอกเสียงรถไผวะฟ้าเอาเด้อฟ้าเอาเด้อ
เต็มโคน เต็มโคนปาล์มเลย
ฟ้าเอาเด้อ อย่าลุกลี้ลุกลนย่าย่าอย่าลุกลี้ลุกลน
บ่ค่อยสิลุกลี้ลุกลนปานใดเลย
ตื่นเต้นด้วยนี่ เขียมทางบ่มีไผเห็น ก็เจ้าบ่ได้สังเกตเนาะ
เพิ่นผู้ใดก็เนียมแต่ทางอื่นจ้ะบ่ได้สังเกตนำนำข้างทาง เป็นที่ที่ทุกคนมองข้าม
เฮาคือบ่ข้ามเฮาย่างกายไปเลยได้แต่ว่าคือเหลียวหลังบุเมื่อกี้นี่
โอ้ยบานงามเนาะ ขาวๆในหางตาค่ะบุ
สงสัย
คนหมานเนาะจังใดก็หมานคือเก่า
มีเส้นมีเส้น ต้องเป็นน้ำเส้นแน่ๆเลย
แม่นเราอยู่มากับคนหมานเด้อ
ใช่
ปาดพุ่นเนาะว่าสิพาเพื่อนพี่น้องเมื่อปิดคลิปอยู่เฮือนจ้ะบัดนี้ก็สิได้ปิดคลิปอยู่นี่แหละเนาะจวดขั้นหน้า ย่างไป
นี่ ไป โอ้ย ขาพัน
ปาดไปตั้งพี่นะ
ต้องเอาตะกร้าไป
ดอกพอดีงามเลยทางพี่เอาตะกร้างับไปมา โหแม่นเบิดเลย อ้อมต้นปาล์มเลย
ดอกน้อยแบบนี้
มานค่ะ
ยังน้อยก็มีเด่น
แม่น ออกมาพร้อมกัน
เอาแบบจวดๆเลย อย่ารีรอ เอา อุ้ยนี่เด็ดดอกน้อยเกือบไปแล้วนะ
ดีเนาะ
เกือบไปแล้วนี่ดินเล่านี่แม่นในนี่ไอ้วะนี่
แม่นเบิดละดินลาวดินหาก็เริ่มล่าเริ่มออก
เอาได้ละซ้ำนี้ก็ได้
อยู่ข้างทางเอารถ ว้ายหักซ้ำ มันโดนทับแล้ว
ว้ายหมดละหน่อยอีก
ดอกงามเลยฝั่งนี้
อืม
ดอกแบบเน่นเอาเลยเลย
เอาก็เลย
หมดกัดจ้ะ ให้ฟ้าเอาเลย
มดตะนอยนี่คือเจ็บที่สุด
ว้ายกัดน้องอิวแล้ว
เจ็บที่สุดเลย
เจ็บที่สุดเลยจริงๆด้วย
เจ็บมาก
<laughs>
เจ็บแป๊บ
โอ้ยมดกัด มดตัวน้อยกัด
ๆเจ็บแป๊บๆเลยแหละ
เจ็บปานแตนตอด
ใช่ แล้วก็สิปวดปวดคันๆแบบทีนี้
งั้น
เป็นยัง
เป็นละจ้ะ น้ำตาพออยากไหล <laughs> โอ้ยล้นตะกร้าเลยสามหมู่
ไป
คลิปนี้เจอทีเดียวสามหมู่พาเพื่อนพี่น้องย่างเลาะหาอันนี้เจอกระโตกข้างทาง
ข้างทาง
หรือว่าเฮาสิย่างเลาะนี่ขึ้นเมือดีเนาะ
ไม่เห็นได้ไง ไปนี่บะ ไป
<laughs> นั่งอันสวนสวนนี่ขึ้นเมือเลยนี่จ้ะ
เอาคิดคลิปก่อนบะ
ไปคิดคลิปก่อนสรุปหมู่นี้สามเอ้ยคลิปนี้สามหมู่ล้นตะกร้าอีกแล้วจ้าโอ้ยซื้อมือนี้คลิปใดคลิปใดก็ล้นตะกร้าหมดเลยเนาะไปขอลาเพื่อนพี่น้องไปสามนี้ก่อนกันแล้วกันด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ไปเลยเด้อ
ไปย่างเมือไปนี่เพื่อเจอข้างทางอีกเนาะ <laughs> สีหอดเฮือนอยู่แล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งกดออกเด้อจ้ะคลิปยังบ่จบเมื่อกี้นี่น้องอิ๋วพาพ่อแม่พี่น้องเอาอยู่หม่องหันย่างมาอีกหน่อยนึงนี่จ้า พ่ออีกแล้วอยู่ใกล้ๆกันดอกบาดใหญ่หมู่นึง ว่าสิพาพ่อพี่น้องเมื่อเฮือนแหละจ้ะปิดคลิปล่ะอย่าฟ้าวเด้อ
แวบมาใหม่
อย่าฟ้าวออกจากอย่าฟ้าวกดออก <laughs>
รอแป๊บ
ป๊าด
ไม่ต้องเหงือจะเทื่อเนาะ
ไม่ได้เมื่อจะเทื่อย่างเลาะไปทางนี้
เอาอยู่นี่แหละ ไปสิย่างไปนี่อีก
โอ้โอ้ตามดอกใหญ่คักเนาะ
ยังอยู่จักกันในกองทางนี่ก็มีเนาะ
ฮะบ่ได้ลื้อเบิ่ง
แต่มันก็บ่สามารถแล้วแหละ กองใหญ่คัก
บ่สามารถลื้อออกได้ โอ้ยเลยตามาเลย
ไหน
นี่ดิ
เอ้า
นี่
จักดอก
หนึ่งดอกนี่เนี่ยหนึ่งดอก แต่บ่รู้ว่าข้างในมีอีกแน่
ก็บ่สามารถแล้วล่ะ
นี่จ้ะ ไปบัดนี้
จ้า
กลับบ้านแล้วจ้า
ของแท้